สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะนำเสนอวิธีการเก็บผักไว้ได้กินยามที่ไม่มีผักกินนะครับ หลังจากที่เราได้เก็บผักมาแบบนี้นะครับ อันนี้ผมเก็บจากข้างทางของประเทศเกาหลีใต้ครับ เป็นผักป่าที่ขึ้นตามริมทางนะครับ มันจะขึ้นมาหลังจากที่ พวกหญ้านั้น ตายนะครับ หญ้าตามไหลทางครับ ตายมันก็จะ ขึ้นมาเต็มอ่อนมากเลยครับ ผมก็เลยเก็บมาแล้วก็มาล้างน้ำนะครับ วิธีการคือเราล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ เราต้มน้ำเดือดนะครับ แล้วก็เราก็ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็เราก็เอาผักที่ได้หลังจากที่ล้างน้ำมานะครับ เอามา ล้างน้ำเอามา ล้างน้ำเสร็จสะเด็ดน้ำแล้วก็เอามาลวกในน้ำร้อนๆที่เราเหยาะเกลือไปนะครับ ให้มันลวกให้มัน เหี่ยวนะครับ หลังจากที่มัน เหี่ยวแล้วนะครับ มันก็จะย่อตัวเราก็เอามาสะเด็ดน้ำแล้วก็เราก็เอามา ทิ้งไว้อย่างนี้ แล้วก็เราก็หาถุงมาครับหาถุงซิปมาแล้วก็เราก็ แบ่งใส่ แบ่งเป็นกำๆแต่ละมื้อนะครับ อันนี้คือที่ผม ทำ ขอโทษทีครับน้ำไฟแรงเกินไปเราต้องคอยอันนี้มันเป็นเตา อินฟราเรดนะ เตากระทะอินฟราเรด ต้องระวังนิดนึงนะครับอย่าให้มันกระเพื่อม ให้มันเหี่ยวอย่างนี้พอเหี่ยวอย่างนี้ก็น่าจะได้แล้วครับ หลังจากที่เราสะเด็ดน้ำอย่างนี้นะครับเราก็ ปั้นเท่ากำมือหนึ่งเท่าที่เรากินได้มื้อหนึ่งครับเราก็ใส่ถุงอย่างนี้แล้วก็ แช่แข็งเอาไว้นะครับหลังจากที่เรา แช่ไว้แล้วเรา อยากกินเมื่อไหร่เราก็ ดึงออกมากิน เมื่อนั้นนะครับ เราก็จะมีผักไว้กินตลอดช่วงอายุ และรสชาติกลิ่นผักก็ยังเหมือนเดิมเลยนะครับ เป็นความรู้ เล็กๆน้อยๆหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีฤดูผัก มีฤดูเดียวก็คือฤดูหนาวนะครับเราก็สามารถเก็บไว้ ทำอย่างนี้เราปลูกเยอะๆทำอย่างนี้เก็บไว้กินตลอดช่วงฤดูแล้งนะครับ ท่านใดสนใจก็ทำอย่างนี้ไว้ รักษา ได้กินกันนะครับ โอเคครับ